เอ็ม เอส ที สองเก้า เฟรมชุติพงศ์พุทธรักษ์ค่ะ ด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ Miss Supranational สองพันสิบเก้า คุณแอน แอนโทเนีย โพซิล และ Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต้นกล้านิกุลแก้วเรือนให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ ซึ่ง Second Runner Up นะคะ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะ และทาง The Image Medical Aesthetic Center มอบคอร์สปรับรูปหน้ามูลค่า หนึ่งแสน บาท ขอเรียนเชิญ นายแพทย์ชาคริตปิลันธนากร ผู้บริหาร The Image Medical Aesthetic Center ค่ะ จะได้มอบคอร์สปรับรูปหน้านะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทจาก The Image Medical Aesthetic Center ค่ะ
เหมือนมันตอบไฟลงปะวะ
และจาก Jin Wellness Center ได้มอบคอร์สดูแลสุขภาพนะคะ มูลค่า สามหมื่น บาท โดยคุณหมออ้อมนะคะ แพทย์หญิงกอบการชุนหาสวัสดิกุล ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ผู้อำนวยการสถาบัน Jin Wellness Center และ Possible Dream Thailand ค่ะ
ครับเรียนเชิญหมออ้ำด้วยนะครับนะครับ เอ็ม เอส ที ศูนย์ ศูนย์แปดครับบิวณัฐฐาทองแก้วครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ว้าย
และขอเชิญนะครับตัวแทนครับที่จะมาเป็นผู้มอบรางวัลครับ Miss Supranational สองพันสิบเก้า แอน แอนโทเนียโพซิลครับ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด Queen เบญจรัตน์อัครวณิชศิลป์เอบีให้เกียรติมอบรางวัลนะครับซึ่งจะได้รับเป็นเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับมงกุฎประจำตำแหน่งมูลค่า
บิวบิวต้องจับมือลูก งงนะ
ครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับควีนเป็นผู้มอบนะครับแล้วก็สายสะพายประจำตำแหน่งด้วยนะครับ น้องแอนเป็นผู้มอบให้นะครับ และของรางวัลจาก The Image Medical Aesthetic Center ครับคอร์สปรับรูปหน้ามูลค่า หนึ่งแสน บาทในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์ชาคริตปิลันธนากรครับผู้บริหาร The Image Medical Aesthetic Center เป็นผู้มอบนะครับ
บิวเก่งมากลูก บิวเก่งมาก บิว
คอร์สปรับรูปหน้ามูลค่า หนึ่งแสน บาทครับ จากผู้บริหาร The Image Medical Aesthetic Center โดยนายแพทย์ชาคริตปิลันธนากรนะครับ รางวัลต่อไปครับ ครับ และยังมีของรางวัลจากสปอนเซอร์อีกมากมายนะครับ แน่นอนที่สุดครับ Supranational สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นกล้านิปุลแก้วเรือนครับ
And also joining us on the stage, the president of Miss and Mister Supranational, Mister Gerhard Pasutka von Lipinski, will offer the trophy.
เอาละครับ
เอาละค่ะ มาถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ และ Mister Supranational Thailand twenty twenty-two goes to เอ็ม เอส ที สองเจ็ด โยโย่ ทีนฤปกรณ์ม่วงไม้ Congratulations ซึ่ง Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะได้รับเงินรางวัล สามแสน บาท พร้อมสายสะพายและ trophy ประจำตำแหน่ง นอกจากนี้ยังได้ของรางวัลจากผู้สนับสนุนหลักนะคะ มากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Bentley ประจำตำแหน่งตลอด หนึ่ง ปี และของรางวัลจาก The Image Medical Aesthetic Center ค่ะ ต้นกล้าเป็นผู้มอบสายสะพายนะคะ And the president of Miss and Mister Supranational, Mister Gerhard, will offer the trophy to Mister Supranational twenty twenty-two. เอ็ม เอส ที สองเจ็ด นะคะ โยโย่ทีนฤปกรณ์ม่วงไม้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ของรางวัลมากมายเลยนะคะ ทั้งจากผลิตภัณฑ์นูต้าไบโอติก จินเวลเนสเซ็นเตอร์ น้ำดื่ม Miracle Pie Water และ ซี ทู ตลอด หนึ่ง ปี เครื่องสำอาง อาร์ จี Professional by บี เอส ซี Curve บี เค เค ค่ะ
และแน่นอนครับ ตำแหน่ง First Runner Up Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง คือ เอ็ม เอส ที ยี่สิบสี่ ครับ ตั้มสิทธิชัยฐานทองดีครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทพร้อมสายสะพายครับ ของรางวัลจาก The Image Medical Aesthetic Center คอร์สปรับรูปหน้า หนึ่งแสน บาทนะครับ
ค่ะ มีจาก True ไฟว์ จี นะคะ Eden Colors Thailand Jin Wellness Center และ
ใช่ ครับ
The Gen Studio ด้วยนะคะ
ต้นกล้าจะเป็นผู้มอบสายสะพายให้นะครับ และรางวัลมากมายจากสปอนเซอร์นะครับสำหรับ First Runner Up Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง นะครับ แสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับสำหรับ เอ็ม เอส ที ยี่สิบสี่ ต้อมสิทธิชัยฐานทองดีครับผม ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วนะคะ เราขอเชิญ
ใช่ครับ
ว่าที่ Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ทั้งสองคนที่กลางเวทีเลยค่ะ หนึ่งในสองคนนี้นะคะจะได้ครองมงกุฎ Miss Supranational สองพันสิบสอง สองพันยี่สิบสอง แน่นอนนะคะ ซึ่งจะได้เงินรางวัล ห้าแสน บาท พร้อมมงกุฎประจำตำแหน่งมูลค่า สี่ล้านห้าแสน บาทค่ะ และสายสะพาย ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ Miss Supranational สองพันยี่สิบเอ็ด คุณควีนเบญจรัตน์เป็นผู้มอบมงกุฎประจำตำแหน่งนะคะ และ Miss Supranational สองพันยี่สิบเอ็ด ชานิกราเบ เป็นผู้มอบสายสะพายค่ะ เชิญเลยค่ะ และ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่หมายเลข
หนึ่งสอง
หมายเลขไหนคะ
หนึ่งสองแพรวณีเรืองทอง
เอ็ม เอส ที
หนึ่งสองแพรวณี
หนึ่งสองค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับแพรวแพรวนิชเรืองทอง กับตำแหน่ง Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับ และแน่นอนครับ First Runner Up Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ เอ็ม เอส ที ศูนย์เจ็ด เอมม่าณัฐธัญญา ห้าดีครับ แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ขอเชิญ ขอเชิญควีนมอบมงกุฎนะคะ แล้วก็คุณชานิกราเบจะได้เป็นผู้มอบสายสะพาย Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ คุณแพรวใช้ของรางวัลมากมายค่ะ ทั้งรถยนต์ Bentley ประจำตำแหน่งตลอด หนึ่ง ปี The Image Medical Aesthetic Center มอบคอร์ส สองแสน บาท ผลิตภัณฑ์ มูต้าไบโอติกค่ะ จินเวลเนสเซ็นเตอร์นะคะ มอบคอร์สดูแลสุขภาพ หนึ่งแสน บาท น้ำดื่ม Miracle High Water และ ซี ทู ตลอด หนึ่ง ปี เครื่องสำอาง Arty Professional by บี เอส ซี Curve บี เค เค Centara Grand ลาดพร้าวค่ะ ของรางวัลจาก True ไฟว์ จี Eden Colors Thailand และ The Gen Studio ค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับกับ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง เอ็ม เอส ที หนึ่งสอง ครับแพรวพราวนิชเรืองทองนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ เดี๋ยวขอเชิญควีนแล้วก็แอนเป็นผู้มอบสายสะพายและมงกุฎนะครับ ให้กับรองอันดับหนึ่งหรือว่า First Runner Up Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ เอ็ม เอส ที ศูนย์เจ็ด เอมม่าณัฐธัญญาฮาดีครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยนะครับ มอบมงกุฎและสายสะพายแล้วก็กอดแสดงความยินดีกันนิดนึงนะครับ
และของรางวัลจากสปอนเซอร์ของเรามากมายเลยนะคะ
และยังมีของรางวัลจากผู้สนับสนุนอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Image Medical Aesthetic Center คอร์สปรับรูปหน้านะครับ หนึ่งแสน บาทครับ ยังมีของรางวัลจาก True ไฟว์ จี นะครับ รางวัล Eden Colors Thailand มอบ Gift Voucher ผลิตภัณฑ์ Barbie Neo One นะครับ และ Test Lip นะครับ Gym Wellness Center มอบคอร์สดูแลสุขภาพนะครับ และมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆครับ คุณลิซ่าครับ
รอดตำนานนางรองแล้ว
เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ขอเชิญ Miss and Miss ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ Miss และ Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ แน่นอนที่สุดครับ Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง เอ็ม เอส ที สองเจ็ด โยโย่ทีทีนปกรณ์ม่วงไม้ครับ และ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง เอ็ม เอส ที หนึ่งสอง แพรว แพรววนิชเรืองทอง ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ แล้วก็รองทั้งสี่ตำแหน่งด้วยนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะจะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดที่เมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์นะคะ รอบตัดสินของ Supranational สองพันยี่สิบสอง จะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะสำหรับ Miss Supranational ค่ะ และของ Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ อย่าลืมส่งพลังให้กับ Supra ไทยของเรานำรางวัลแห่งความภาคภูมิใจระดับโลกกลับมาให้ได้ ติดตามได้นะคะทางแฟนเพจ Facebook Supranational Thailand Instagram แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ
ครับผมต้องแสดงความยินดีกับทั้ง หก คนบนเวทีด้วยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ True ไฟว์ จี ทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ รถยนต์เบนท์ลีย์โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดครับ The Image Medical Aesthetic Center ครับ Precioso Jewelry ครับ
เวนิต้า Integrative Clinic น้ำดื่ม Miracle Pine Water น้ำดื่ม ซี ทู เย่ Energy Drink ธนาคารฝากเก็บสเต็มเซลล์ Medis Divalux Resort and Spa M Professional Makeup Academy เครื่องสำอาง Arty Professional ค่ะ
ครับ ขอบคุณด้วยครับสำหรับ Jin Well-being County ครับ